สวัสดีครับครูหมีครับ ผมว่าพวกคุณคงเบื่อที่จะนั่งอ่านบทความที่ผมเขียนไว้แล้วนะครับ วันนี้ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมาพูดเป็นวิดีโอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้วิดีโอวันนี้ทุกอย่างอาจจะไม่พร้อม เพราะว่าผมไม่มีไม้ไม่มีแสงไม่มีไฟไม่มีสักอย่างหนึ่งก็แค่คิดว่า ข้อมูลมันพร้อม ก็เลยอยากจะนำมาพูดกัน ผมคิดว่าท่านผู้ปกครองคงอยากจะทราบว่า ถ้าเราผ่าสมองของยอดอัจฉริยะ เราจะเจออะไรบ้าง นะครับ วันนี้ผมพาทุกท่านไปสู่งานวิจัยที่ดรโทมัส สต็อกฮาวีได้ผ่าสมองของยอดอัจฉริยะอย่างเช่นไอน์สไตน์ นะครับ เพราะมีคนหลาย ๆ คนพูดกันว่า คุณฉลาดเพราะสมองดี คุณฉลาดเพราะว่าคุณเป็นคนที่มีสมองดีมาแต่กำเนิด หลาย ๆ คนพูดอย่างนั้นกันนะครับ นักวิจัยเรื่องด้านสมอง คนที่อยากจะรู้เรื่องว่าคนเราฉลาดเพราะอะไร จึงเกิดคำถามว่าจริงเหรอ ที่ว่าคนเราเนี้ยฉลาดเพราะสมองดีมาทุกอย่างมันเกิดมาแต่ กำเนิดมันเกิดมาจากยีนจริงเหรอ สมองดีจึงฉลาด หลังจากสมองไม่ดีคุณจะไม่สามารถทำอะไรได้แล้วจริงเหรอครับ นะครับดรโทมัส สต็อกฮาวีก็เลยบอกว่าฉันจะขออนุญาตผ่าสมองของ ไอน์สไตน์นะครับสรุปว่าการผ่าสมองครั้งนั้นไอน์สไตน์ตายในปีคศ 1955 หลังจากนั้นดรฮาวีก็ผ่าสมองของไอน์สไตน์เพื่อที่จะพิสูจน์ดูว่ามันมีอะไรที่พิเศษกว่าคนทั่วๆไป นะครับ แต่หลังจากการผ่าพิสูจน์ครั้งนั้น ก็ได้พบง่ายๆว่าสมองของไอน์สไตน์นั้นพิเศษกว่าคนทั่วไปแค่ว่ามันมีสมองก้อนโตๆบวมๆในเรื่องของการคำนวณเท่านั้นเอง อย่างอื่นเป็นเหมือนปกติคนทั่วไป นะครับ ไม่ว่าการ synapse ทุกสิ่งทุกอย่างรอยหยักทุกสิ่งทุกอย่างเซลล์สมองมันเหมือนกับเราน้ำหนัก ไม่มีความแตกต่างกัน ซึ่งทำให้นักวิจัยในด้านสมองพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ต่อให้คุณมีสมองที่ใหญ่โต คุณมีน้ำหนักสมองที่ใหญ่ ก็ไม่ได้ทำให้คุณฉลาดขึ้น เพราะอะไรครับ เพราะมนุษย์โลกเราเนี้ยถ้าเทียบกับสัตว์บนโลกใบนี้ ไม่ได้มีสมองที่มีน้ำหนักมากกว่าบนโลกมากกว่าสัตว์ชนิดอื่นนะครับ เราจัด เป็นสัตว์ที่มีน้ำหนักของสมองเนี่ยหนักเป็นแค่ ที่ 3 เท่านั้นเอง นะครับ อันดับที่ 1เขายกให้ปลาโลมา อันดับที่ 2เขายกให้ลิงชนิดหนึ่งนะครับ มนุษย์โลกเราเนี้ยมนุษย์โลกนะครับโทษนะมนุษย์โลกเราเนี่ยจัดเป็นมันเป็นสัตว์ที่มีน้ำหนักของสมองหนักเป็นอันดับ 3 ของโลก เพราะฉะนั้นน้ำหนักไม่เกี่ยว วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับคนที่ฉลาดมากและฉลาดน้อยนะครับ นักจิตวิทยาด้านสมองหลายๆคนนะครับ บอกเป็นเสียงเดียวกันว่ามันเกิดจากความพยายามครับผมนะครับ เด็กหลายๆคนที่ผมเคยพูดถึง Growth Mindset Fixed Mindset นะครับ ต้องพูดคำหนึ่งว่ามนุษย์เรานั้นต่อให้คุณ 60 ปี 70 ปี 80 ปี คุณก็ฉลาดเพิ่มขึ้นได้ มันเพราะอะไรครับ มันเพราะว่าคุณศึกษาเพิ่ม คุณอ่านหนังสือเพิ่มนะครับ คุณคิดเพิ่ม คุณก็เลยฉลาดเพิ่มขึ้น แต่คราวนี้เด็กคนใดหรือคนคนใดผู้เฒ่าผู้แก่หรือรุ่นผมหรือรุ่นพวกเราทุกคนนะครับ ที่คิดว่าฉันพอใจแล้ว ฉันไม่ทำอะไรแล้ว แน่นอนสมองคุณก็จะมันไม่ใช่ drop นะครับ แต่มันจะลดการพัฒนาลงเรื่อยๆ สมองคุณจะชราลงเรื่อยๆ มันเหมือนร่างกายคุณ ถ้าคุณไม่ออกกำลังกาย กล้ามเนื้อของคุณที่เคยแข็งแรง มันก็จะเหี่ยวลง เหี่ยวลง เหี่ยวลง เหมือนสมองของคุณนะครับ ถ้าสมองของคุณ คุณไม่ใช้งานมัน คุณไม่ใฝ่หามันนะเด็กๆลูกๆ คุณไม่พยายามที่จะคิดเลข ไม่พยายามที่จะท่องศัพท์ภาษาอังกฤษ ไม่พยายามที่คิดถึงเรื่องอะไร คุณครูหมิงบอกได้เลยว่า สมองของเราจะชราลงเรื่อยๆ และคนที่ชราอยู่แล้ว สมองมันก็จะชรายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ที่รีบออกมาโดยที่ไม่พร้อม อยากจะแค่บอกว่านะครับ ให้เด็กทุกๆคนนะ พยายามฝึก พยายามคิดทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะปรับปรุงสมองจูนสมองของเรา ให้มันพัฒนาให้มันแข็งแรงขึ้นไปนะครับ ไม่มีใครเกิดขึ้นมาแล้วฉลาด คุณครูบอกไว้เลย และก็ไม่มีใครเกิดขึ้นมาแล้วเพื่อที่จะโง่นะครับ แต่สมองคนเรานั้นมันไม่เท่าเทียมกัน ความสามารถคนเรานั้นมันไม่เท่าเทียมกัน แต่เราสามารถที่จะพัฒนามันได้ คนที่มีความสามารถต่ำ ถ้าหนูพัฒนามันก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆ แต่คนที่มีความสามารถสูง ถ้าหนูหยุดเฉยๆ มันก็จะต่ำลงเรื่อยๆ มันสวนทางเป็นกราฟกัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่เก่งอยู่แล้วจะต้องอะไรครับ พัฒนาและปรับปรุงตัวเองตลอดเวลา แต่คนที่ยังด้อยอยู่ หนูจะต้องอะไรครับ ยิ่งต้องกระตือรือร้นและ active ตัวเอง เพื่อที่จะก้าวขึ้นต่อไปนะ วันนี้ครูหมิงพูดคำเดียวว่า เราไม่ต้องสนใจว่าสมองเราเนี่ยมันเกิดมาดีหรือไม่ดี เราสนใจอย่างเดียวนะครับว่าเราพัฒนาตัวเองดีแล้วหรือยังนะ วันนี้ถ้าใครคลิปชอบของครูหมิงวันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารดีพลาดความรู้ดีๆนะครูหมิงขอบคุณมาก สวัสดีครับ 3 นิ้วนะ